นี่คุณยายบัวลอยครับคุณผู้ชม นี่คือ ช้างรุ่นคุณยายนะครับ วันนี้ก็มา ที่งานช้างสุรินทร์ด้วยครับ
คุณยายจ๋าคุณยายถ่ายรูปเลยนะครับ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ห้าห้าครับ
ห้าสิบห้า หลานอันนี้หลานเหรอครับหรือว่าแม่ หลานเนาะครับอืมอุ้ยครับ น่ารักมากๆเลยครับ เอฟ ซี แฟนคลับมารอให้กำลังใจครับคุณผู้ชม นี่ คุณยายบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก แต่ยังไม่จากไปไหนยังอยู่ที่นี่ ปีนี้ใส่ชุดอะไรครับเนี่ยครับ นางนพมาศเหรอครับ
ครับ <laughs> บอกดูค่ะ ชุดผ้าไหม
อ๋อธีมดอกไม้บานพยานแห่งรัก
ค่ะ ชุดชุดนี้แหละของที่ที่ที่คุณยายแพงที่สุดนะครับ
คุณยายแพงที่สุดคือคุณยายฮักที่สุดใช่ไหมครับ
อันนี้ชุดนี้ทั้งตั้งตั้งแต่
โอ้ราคาก็แพงใช่ไหมครับ
ครับตั้งแต่มานะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
จะอันนี้ประมาณหลักหมื่นครับ
โอ
แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
้ คุณยายคือใส่สุดแพงแท้ครับ
ชุดนี้แหละแพงที่สุดคุณยาย
โอ
ที่ใส่มานะครับ
้ ครับ
แต่แต่ทุกทุกครั้งแพงก็ไม่แปดพันหมื่นเอ็ดหมื่นสองอันนี้มันหลักหมื่น
มา คุณยายน่ารักมากครับ
ชุดผ้าไหมครับ
โอ้ มีมงกุฎด้วยนะครับคุณยายนะ น่ารักนะครับคุณยาย อันนี้มาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ <laughs> อาริกาโตโกไซมัส เอาคุณยายเขียนคิ้วด้วยครับ เอฟ ซี
ครับคิวอาร์โค้ด
ว้าว ว้ายคุณยายใส่ต่างหูด้วยครับคุณผู้ชมนี่ อู้นึกว่านางอัปสรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณจ้า ขอบคุณแม่จ้า
สแกนสแกน นี่แหละครับมาให้กำลังใจคุณยายบัวลอย
ครับขอบคุณขอบคุณแม่นะครับฝากกดติดตามคุณยายด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ช่องอะไรนะครับ
ช่องคุณยายบัวลอยแฟมิลี่นะครับติดต่อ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 ก็ได้ทางเพจจะได้
โอ้ ได้เลยครับขอบคุณคร
สามผลงานครับขอบัคุณค่ะ
บ เห็นคุณยายแล้วรู้สึกยังไงครับ คิดว่าคุณยายอายุเท่าไหร่ครับ อ่าขอบคุณครับ โอ้